ไม่สนคำคนด่า เจอดราม่าทำให้ชีวิตดีขึ้น คุณปัญญาผู้บริหารเวิร์กพอยต์ เรียกได้ว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเสี่ยตาปัญญา ชายมากความสามารถที่เป็นทั้งพิธีกรนักแสดง แถมยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่ บริหารแห่ง Workpoint Entertainment อีกด้วย ปกติมักจะเห็นผู้ชายคนนี้ในชุดสูทสีดำ เรียกได้ว่าลอยตัวเหนือดราม่าก็ได้สำหรับคุณตาปัญญา นิรันดร์กุล หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Workpoint ที่อยู่ๆก็โดนหางเลข ถูกนำไปเอี่ยวดราม่าดังของรายการในช่อง เท็น ไฟท์ เท็น ต่อมาเรียกได้ว่าช่วงนี้โดนกระแสดราม่าโจมตีเข้ามาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดรายการปัญญาปันสุข ถูกโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น เมื่อพิธีกรรายการอย่างปัญญานิรันดร์กุล หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Workpoint Entertainment จำกัด ได้เชิญแขกน้องเจนนี่ สาวน้อยวัย สิบเอ็ด ขวบที่เป็นชลาในเด็ก ล่าสุด เพจ เฟซบุ๊ก ปัญญาปันสุข ได้เคลื่อนไหวถึงเรื่องราวที่น่ายินดี ท่ามกลางกระแสดราม่าร้อนแรงคือ ปันสุขไปด้วยกันกับสองรางวัล จากสองสถาบันระดับเอเชีย ในฐานะพิธีกรยอดเยี่ยม วันนี้เราจะพาไปดูคฤหาสน์หลายร้อยล้าน ที่เป็นมรดกของทายาทของเสี่ยตา ปัญญา ทั้งสี่คน ซึ่งเสี่ยตามักจะลงภาพกำลังเล่นอยู่กับหลานๆ ในอาณาจักรหลังใหญ่ที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง อีกทั้งยังเป็นคุณปู่และคุณตาสายเปย์เนรมิตสวนที่บ้านให้กลายเป็นสนามเด็กเล่นย่อมๆ ให้กับหลานๆอีกด้วย เรียกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่โตที่อบอุ่นไปด้วยความสุขของความเป็นครอบครัวใหญ่ ที่ไม่ค่อยจะมีให้เห็นเท่าไหร่ในสังคมปัจจุบันนี้ โดยบ้านหลังนี้ได้รับการตกแต่งบ้านด้วยอิฐและไม้ในโทนสีน้ำตาล พร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบนุ่มๆ แต่ดูหรูหราเพื่อให้มีความสวยงาม แต่ก็ปลอดภัยและสะดวกสบายต่อหลานๆ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ความใหญ่โต กว้างขวาง ทำให้เด็กๆมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นได้แบบจุใจ แถมยังมีห้องของเล่นพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นการเอาใจเหล่าหลานๆ โดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีห้องพระขนาดใหญ่ ซึ่งเก็บรวบรวมพระพุทธรูปที่คุณปัญญาเคารพบูชาเอาไว้เป็นจำนวนมาก ส่วนบริเวณรอบบ้านก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่ที่แสนจะร่มรื่น และมีเนื้อที่กว้างขวางพอสำหรับการเล่นกอล์ฟ เล่นฟุตบอล และให้เด็กๆวิ่งเล่น โดยมีสนามเด็กเล่นและสระว่ายน้ำอีกต่างหาก ว่าแล้วก็ตามไปชมความน่าอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบทบาทและหน้าที่บนหน้าจอโทรทัศน์ หรือตามสื่อต่างๆของเสี่ยตา ปัญญานิรันดร์กุล จะเป็นผู้บริหารใหญ่เจ้าของธุรกิจมูลค่าหลายพันล้าน แต่ชีวิตหลังกล้องของเสี่ยตาก็ยังคงเรียบง่ายสุดแสนจะธรรมดา เป็นคุณตาของหลานสาวและหลานชาย วัยกำลังซน